สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพันในสยามโฟนนิวส์เริ่มกันที่ข่าวแรก OPPO เปิดตัว Android Phone รุ่นใหม่ A สามสิบสาม OPPO บริษัทผู้ผลิตสมาร์ทโฟนสัญชาติจีน ได้เปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่นามว่า A สามสิบสาม โดยมาพร้อมระบบปฏิบัติการ Color โอ เอส สองจุดหนึ่ง based on Android โอ เอส ห้าจุดหนึ่ง หน้าจอขนาดกว้าง ห้า นิ้ว ประมวลผลด้วยชิป Snapdragon สี่ร้อยสิบ Quad-Core หนึ่งจุดสอง กิกะเฮิรตซ์ แรม สอง กิกะไบต์ รอม สิบหก กิกะไบต์ มีกล้องถ่ายรูปหลังความละเอียด แปด ล้านพิกเซล โดยจะวางจำหน่ายในประเทศจีนเป็นประเทศแรก ราคาประมาณ สองร้อยสามสิบห้า ดอลลาร์ หรือ แปดพันห้าร้อย บาท เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่มีรุ่นใหม่ออกมาเรื่อยๆเลยนะคะ มาต่อที่ข่าวที่สอง Bodle Technologies กำลังพัฒนาจอที่ไม่ต้องใช้พลังงาน Bodle Technologies เปิดเผยข้อมูลจอแสดงผลที่ค้นพบว่ามีจุดเด่นตรงที่ไม่ต้องใช้พลังงาน Zero Energy Display และสามารถมองเห็นได้ชัดเจนแม้อยู่ในสภาพแสงจ้า โดยขณะนี้อยู่ในระหว่างการเจรจาข้อตกลงกับบริษัทผู้พัฒนาเทคโนโลยีรายใหญ่ของโลก ซึ่งตอนนี้ยังไม่มีการเปิดเผยข้อมูลเพิ่มเติมแต่อย่างใด ขอให้พัฒนาออกมาได้เร็วๆนะคะ มาต่อกันที่ข่าวที่สาม dtac จับมือ Facebook เปิดบริการ Free Basics ในประเทศไทย Happy จาก dtac ประกาศความร่วมมือกับ Facebook เปิดบริการ Free Basics ให้กลุ่มลูกค้า Happy ที่ยังใช้ mobile อินเทอร์เน็ตน้อย หรือยังไม่ได้ใช้งาน Data เลย ได้รับข้อมูลข่าวสารและสาระประโยชน์ โดยไม่เสียค่าบริการอินเทอร์เน็ตจากพันธมิตร ผู้ให้บริการคอนเทนต์ชั้นนำทั้งในประเทศและระดับโลก ท่านใดสนใจสามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ดีแทค ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ขอให้มีโครงการดีๆแบบนี้ออกมาเรื่อยๆนะคะ มาต่อกันที่ข่าวสุดท้าย Huawei ลุยตลาดสมาร์ทโฟนภาคอีสาน Huawei ลุยตลาดสมาร์ทโฟนภาคอีสาน เชิญท่านร่วมสัมผัสสุดยอดสมาร์ทโฟน และบริการของ Huawei อย่างเต็มรูปแบบ ในงานเปิดตัว Huawei แบรนด์ช็อป สาขาศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาจังหวัดขอนแก่น ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา สิบสามนาฬิกาเป็นต้นไป ใครที่อยู่ภาคอีสานสามารถแวะเข้าไปชมกันได้นะคะ และใครที่สนใจข่าวสารด้านไอที แนะนำให้กดติดตามสยามโฟน Channel ของเราไว้ เพื่อให้พร้อมรับข่าวสารดีๆแบบนี้นะคะ สำหรับวันนี้พันขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ